อ่ะขอสักหนึ่งท่านเลยค่ะ ออกมาจับไมค์ออกมาจับไมค์เล่าบรรยากาศวันนี้หน่อยว่ามีความรู้สึกอ่ะน้องนานาค่ะเชิญเลยค่ะปรบมือกับน้องนานาด้วยค่ะ เชิญค่ะน้องนานาพูดสักขนาดนี้แล้วถ้าไม่ลุกนี่ไม่ช่วยกันทำมาหากินนะคะอ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ น้องนานาค่ะนะช่วยกันทำมาหากินหน่อยนับหนึ่งมาบ่อยค่ะเป็น FC ประจำเลย เชิญค่ะเชิญค่ะ เอาเราหยุดพูดแล้วนะเนี่ยเอามาเอาหมวกให้เฉยๆค่ะ ใช่อยู่ดีๆก็โชคคนจะโชคดีค่ะเดินมาเฉยๆก็ได้ พี่ดาผ่านการฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์แล้วน้องเอกค่ะมีความรู้สึกประทับใจอะไรกับงานวันนี้น้องเอก <laughs> น้องนานา น้องนานาตายแล้วอัดวิดีโอไว้ด้วยรู้ชื่อจริงเลยเชิญเลยค่ะ
ที่มาร้านเนี่ยประจำเพราะว่าชอบบรรยากาศร้านดีมากนะ ผู้ชายก็เยอะ แนะนำมาเลยว่าใครไม่มีที่ไปให้มาที่นี่จริงๆบรรยากาศดีเนี่ยลมโกกเย็นสบาย <laughs> ไม่จะพูดอะไรแล้วว่าอยู่ดีก็เรียกขึ้นมา อาหารอร่อยค่ะอาหารอร่อย ชอบเด็กเสิร์ฟค่ะ ส้มตำ
เอาปรบมือให้กับน้องนานาของเราด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะเอาละค่ะเอาละค่ะก็จบสวยๆจบแบบคำชมจากลูกค้านะคะน้องนานามาบ่อยมาประทับใจชอบเด็กเสิร์ฟอะไรก็ติดต่อกันเอาเองแล้วกันนะคะ